เสียงจะดังไหมเนี่ย กลัวเหลือเกิน เชียร์ล็อกอินให้ดูเลยเหรอ อ่ะหยุดหยุดช่วง I want someday to find the shade of the love and you know my mind is set at all. อ่า ตุ่ม อ้าว เสียงอะไรว่าแป๊กแบบหนึ่งดังๆเลยนะ สวัสดีค่ะ นี่ยินดีต้อนรับสู่ เอ่อ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่คือ channel ของเลนะคะ วันนี้คุณกำลังรับชมเกม The Exorcist Hero Play Fast dot com มันไม่ใช่เกาหลีนะ <laughs> ไม่ใช่แบรนด์เนอร์เกาหลีนะคะ เป็น เอ่อ เป็นเกม สามมิติออนไลน์ อืม เราจะมาดูเอ่อ ไอ้สร้างตัวละครกันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือตัวละครใหม่ พูดได้ง่าย แต่ก็ยังเล่นเป็นตัวนี้ไม่ได้ค่ะ ยังไม่ได้ คือระบบมันยังไม่เสร็จนั่นเอง มีผมทรงอะไรมั่งกดให้ดูเลย อ่ะ ชัดเจนนะ ทำไมไม่มีอารมณ์ล่ะ ก็เรา แคสไปแล้ว และปรากฏว่าไฟล์มันเสียก็เลยต้อง มาแคสใหม่อีกรอบหนึ่งไง <laughs> คือ โอ้ทรงล็อกสุดๆ ว้าว หน้าเด็กไปเลยเราเราเป็นเจ๊คนนี้ เอ้ย ไม่ใช่เราเป็นคนนี้ จริงๆ แล้วตัวละครที่จะมีท่าทางต่างให้เราดูด้วย ตัวละครชาย มันต้องอย่างนี้สิ Assassin's Creed โอ้โห โอ้ อันนี้ดีที่สุดแล้วล่ะสำหรับเจ้านี่ ท่าทางอะไรอ่ะ โอ้โห ดูท่าเจ๊คนนี้นะคะ ทำไมชุดเรามันเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นชุดชั้น มันไม่ได้มีเสื้อคลุมอะไรใส่เลยอ่ะ เออ ก็มีคนรีวิวให้ดูไปแล้วสำหรับเกมนี้ นักแคสเกมเมอร์อื่นที่มี subscribe เยอะ เขาคงอาจจะพากย์สนุกกว่าเราอะนะ เฮ้ย ไม่อาจจะหรอก เขาพากย์สนุกกว่าเราอีกเฮ้ย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเลย แล้วผลก็คือภาษามันเป็นอย่างนี้ ภาษามันเป็นอย่างนี้ ใครก็ได้อธิบายทีทำไมเป็นแบบนี้ คำตอบมันก็ง่ายนิดเดียวเอง ซูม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 ได้นะ โอเคมา ฮ่าฮ่า รับ quest quest อะไรวะ อ่านไม้ออก อ๋ออันนี้รางวัล quest ต้องกดรับ เออ เออ อ่านไม่ออกสักตัวเลย เล่นไปงั้นอะไรง่วงไปสักพังไม่ไรเสียนะ รับไปแล้ว กระเป๋า มีอะไร มีสองช่อง เดี๋ยวก็ เอาไว้ทำอะไร อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกเลยสักตัวหนึ่ง เอามาบิดขี้เกียจอะไรลงถังน้ำนะครับ มันจะมีเอ่ออะไรนะ มีมีสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหม นั้นก็เลเวลยี่สิบนะ เราซูมใกล้ๆเลยจะได้เห็นชัดเจนนะ เลือกไกลๆหรือเอาใกล้ๆ ใกล้ๆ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 ใกล้สุดก็แค่นี้แหละ เฮ้ย อะไรเพิ่มมา <laughs> อย่างน้อยก็เล่นเต็มจอได้หลังจากที่เมื่อวานประสบปัญหา เกมมัน ห้าภารกิจอะ ต้องดึงลากไปไว้ตรงโน้น <laughs> จะทำยังไงดีกับเกมนี้ เป็นยังไงชัดเจนใช่ไหม สำเร็จภารกิจ อ่านก็ไม่ออกเลยสักกับตัวหนึ่งภาษาต่างดาว วันนี้เรามา มาเพื่อมาดูความ ความบกพร่องของเกมที่ เกมหนึ่งไม่น่าแพ้ไปเฮ้ยมังกร เดี๋ยว เดี๋ยวมัน กดจะกดขึ้นไปดู มังกรน่ะ เออ มันมีมุมมองให้ดูได้สองแบบนะ ที่มุมมอง สองจุดห้า เอช ดี สาม ดี ถ้าเราซูมมากเกินไปแล้วก็จะไปอยู่ข้างบน นี่เหรอ อ้าว สาม ดี ก็ได้นี่หว่า มันอาจจะสวยกว่าตะกี้นี้ก็ได้นะ แล้วเมื่อวานเล่นทำไมมัน เหมือนยืนอยู่บนพื้นน้ำอ่ะ ทำไมต้องบิดขี้เกียจด้วย หันหน้ามาหน่อย เยี่ยม เออ ดูหุ่นของแม่นาง เอาลองเป็น สองจุดห้า ดู นี่ไง ก็จะเป็นแบบนี้ ชัดเจนไหม ซูมจนสุดแล้ว สุดแล้วเนี่ย มาเป็นสามมิตินะคะ ก็จะเป็นมุมมองข้างบนแบบนี้ มังกรอีกแล้ว เออ เอาแบบนี้ดีกว่า น่าจะดีกว่านะ เออ เอาเป็นว่าเราขอ ลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดี เพราะมันเป็นภาษาแบบนี้ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ข้างหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ออกไงดีล่ะเนี่ย อืม setting กดบรรทัดที่สอง เออ แค่นั้นแหละ แล้ว ไงวิธีออก กด เข้าตรงนี้ไง เอ้า <laughs> เอาบ๊ายบายค่ะ